สักวันหนึ่งดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะมากมายเต็มพื้นแผ่นดิน ข่าวทะลุไมค์ โดยบุญรวี ยมจินดา
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2568 วันนี้บุญรวีขึ้นหัวอย่างนี้ พายุมาตรา 144 พรรคน้ำเงินไม่กล้าจ่ายเงินงูเห่าครับ <laughs> ทำไมล่ะ จ่ายไปก็ศูนย์สิ ฉะนั้นงูเห่าระดับเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าหงอยเลย หงอยเลย ยังไงมันก็มาแน่ มาแน่ครับ ไอ้พายุมาตรา 44 ตามรัฐธรรมนูญ เพราะปปช.ได้ออกมาแถลงชัดเจนแน่นอนแล้วครับ ว่ามาตรา 44 เนี่ย เสร็จแล้วในการโยกงบ ซึ่ง รัฐบาลสองรัฐบาล คือรัฐบาล เศรษฐาและรัฐบาลแพทองธาร คือเสร็จแล้วไง เมื่อเสร็จแล้วรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการปปช.คือคุณสุรพงษ์อินทรถาวร และรับหน้าที่เป็นโฆษกด้วย ออกมาแถลงเมื่อสัปดาห์ก่อน ยืนยัน ชัดเจนว่า ใครที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 144 กรณีการโยกย้ายงบประมาณกรณีกล่าวหา ซึ่ง คนที่ถูกกล่าวหาก็คือ นายเศรษฐาทวีสิน ตอนที่เป็นนายก และนางสาวแพทองธารชินวัตรตอนที่เป็นนายก รวมทั้งคณะรัฐมนตรี และคณะกรรมาธิการซึ่ง แปลงงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 และ 69 ทีนี้ ไอ้งบปี 68 เนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 68 รวมไปถึง นอกจากข้าราชการแล้วยังรวมไปถึงสสและสว และพวกนี้ก็รวมกลุ่มกัน ที่ลงมติเห็นชอบพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 และ 69 ซึ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้ ตอนนี้องค์คณะไต่สวนดำเนินการเสร็จแล้วครับ และเป็นการไต่สวนในทางลับ คุณสุรพงษ์ซึ่งเป็นรองเลขาและรักษาการเลขาปปช.บอกว่าเรื่องนี้ ในปัญหาข้อกฎหมายเรื่องการแปรยติ และเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้ หรือการส่งใช้ตามกฎหมาย ตอนนี้สรุปสำนวนแล้วเพื่อจะส่งให้กับปปช.ชุดใหญ่ ได้ตัดสินใจครับ ทีนี้ไอ้เงินก้อนนี้ มันมากมายขนาดไหนมันมากมายประมาณสัก 35,000 ล้านบาท เป็นงบปี 68 เพราะรัฐบาลเศรษฐาและรัฐบาลแพทองธารเป็น ผู้ที่ ดำเนินการร่วมมือกับสสและสวและคณะกรรมาธิการในการแปลงบ ที่จริงงบนี้เขาต้องเอาไปใช้หนี้ธนาคารและดอกเบี้ย มีธนาคารไหนบ้างครับ นะที่รัฐบาลเป็นหนี้เขาและไม่ใช้จ่าย โยกงบมาใส่งบกลาง แล้วเอางบนี้ไปแจกประชาชนคนละหมื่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 น หลังจากนั้นก็เอาไปตะและแต่ไปเที่ยวกันต่างประเทศอ้างว่าไปประชุม หลังจากนั้นก็ไปช้อปปิ้งกัน นะอย่างสาดเสียเทเสียคือแบบ สุรุ่ยสุร่ายมากที่สุด แม้กระทั่งไอ้งบซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านก็ยังชี้แจงไม่ได้ว่ามันเป็นไงมาไง หมดไปเยอะแยะมากรัฐบาลชุดก่อน ถามว่าอนุทินโดนไหมก็ไปร่วมกับเขาไงเป็นรองนายกไง พรรคภูมิใจไทยก็เป็นรัฐบาลชุดนี้ด้วยโดนหมดครับ ไม่เหลือครับ โยกงบไปใส่งบกลางแทนที่จะเอางบเนี่ยไปใช้หนี้กับ5ธนาคาร มีธนาคารไหนบ้าง 1 ธกส. ธกส. 31,322 ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์592 ล้านบาท ธนาคารออมสิน 2,682 ล้านบาทนี่เงินเด็กลูกๆหลานๆที่ฝากไว้ นะ ฝากไว้ครับ แทนที่จะงบไปใช้หนี้พวกนี้ไม่ใช้ นี่คือความผิดครับ SME Bank 330 ล้านบาท Exim Bank 72 ล้านบาท ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นความผิด หลายท่านถามว่าเอ้าแล้วจะโดนไหมอ้าวมีศาลตั้งต้นอยู่แล้ว ก็เรื่องคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานไง คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน พรรคประชาชนเขาร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ และผลการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ข้อหาว่านายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสและรองประธานสภาเนี่ย นำงบของสภาเนี่ยเมื่อปี 68 ไปลงพื้นที่ตัวเองที่จังหวัดเชียงราย นะทำต่องบปี 69 ศาลก็เลยบอกว่าไอ้งบเนี่ย คุณใช้ ผิดประเภท ผิดประเภท นะ ผิดประเภทซึ่งเป็นความผิดนี่ศาลตั้งต้น สั่งให้นายพิเชษฐ์เนี่ย โดนคดี ตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี คือ10 ปีสมัครสสไม่ได้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ต้องกลับไปนอนเอ้งเท้งอยู่ที่บ้าน ส่วนไอ้มาตรา44ที่มีคนร้องไป ก็คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์คุณสมชายแสวงการ ร้องไปที่ปปช.เป็นเงิน 35,000 ล้านบาทที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยไอ้งบก้อนนี้จะไปใช้หนี้ธนาคารแต่เอาไปใส่งบกลางนี่คือปัญหาครับ คนก็รออยู่ว่าเมื่อไรปปช.จะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ข้อสรุปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้ข้อสรุปแล้ว เขาจะส่งไปที่ปปช.ชุดใหญ่เมื่อชุดใหญ่ลงมติแล้ว แน่นอนแค่วันสองวัน ก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีเวลาอีก แค่15 วันกฎหมายมันให้เวลาศาลรัฐธรรมนูญ15 วันเท่านั้นนะต้องตัดสินครับ ต้องตัดสิน เพราะไอ้รัฐธรรมนูญมาตรา144เนี่ย มันบัญญัติไว้ว่าการพิจารณาร่างงบประมาณ รายจ่ายต่างๆของแต่ละปีเนี่ยห้ามไม่ให้ตัดทอน ห้ามไม่ให้ตัดทอนงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องให้เงินกู้ที่กฎหมายบังคับไว้ ประเด็นแรกซึ่งปรากฏว่าผ่านวาระไปแล้วผ่านวาระหนึ่งไปแล้วต่อมาครม.ก็มีมติให้ตัดงบ 35,000 ล้านบาทเนี่ย ซึ่ง มีการไปกู้ตามมาตรา 28 คือเอาไปใช้ในกิจกรรมซึ่งต้อง ไปใช้ในกิจกรรม เกี่ยวกับเงินกู้ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาห้ามแตะไอ้งบก้อนนี้ คณะรัฐมนตรีก็ไม่ยับยั้งครับ ฉะนั้นความผิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ครอบคลุมครม.เศรษฐกิจ นะและครม.ของแพทองธารและเศรษฐาทวีสิน โดนหมดไม่เหลือ ไม่เหลือครับ วันนอเวลานอเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ ฉะนั้นหลายคนถามบุญรวี มันช้าไหมล่ะไม่ช้าหรอกครับ ไม่ช้าหรอกครับ ยังไงก็ไม่เกินเดือนตุลาเดือนพฤศจิกานี่แหละครับ เมื่อไม่เกินเดือนพฤศจิกาเนี่ยสสจะหายไปกี่คนสสจะหายไปกี่คนสสเนี่ย309 คนสวอีก โดยเฉพาะสวสีน้ำเงินเนี่ยอีก138 300เป็น400ร่วม450 คนนะ คือค่อนสภาว่างั้นเถอะค่อนสภา นี่แหละ คือเรื่องใหญ่ ที่พรรคต่างๆพรรคการเมืองต่างๆยังไม่กล้าตัดสินใจว่าจะให้คนไหนลงสมัครรับเลือกตั้ง เพราะว่าถ้าตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้ง ก็ไม่ได้ลงเพราะศาลจะต้องตัดสิทธิ์10 ปีเหมือนกับ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงราย นี่ประการแรก เมื่อถูกตัดสิทธิ์10 ปีคุณก็ลงไม่ได้ถ้าคุณลงไปสมัคร ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินตอนที่คุณกำลังหาเสียง เสียหายมาก ก็ทำให้ผู้สมัครคนนั้น หมดสิทธิ์ที่จะเป็นสสหมดสิทธิ์ที่จะเข้าแข่งขันนี่คือประการแรก ประการที่สองที่พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย เวลานี้เขานิ่งเฉย ทั้งที่ บรรดางูเห่าทั้งหลายก็เลื้อยเข้าพรรค สีน้ำเงินกัน เต็มถ้ำเต็มหลุมเต็มรูเลยครับ หลายคนก็วิเคราะห์กันเดากันว่าเฮ้ยเกรด A จะต้องได้100 ล้านบาท เกรด B จะต้องได้อย่างน้อยก็ 70-80 ล้าน เกรด C ก็ต้องได้ อย่างน้อยก็ 50-60 ล้าน ถามว่าเกรด A เกรด B เกรด C ของสสงูเห่าเนี่ย คือของสสเนี่ยอย่าไปพูดงูเห่าเลย เลื้อยไปแล้วก็เลื้อยไปเขาจ่ายกันยังไง นะเขาก็จ่ายเป็นเงินอย่างที่ผมบอก แต่ตอนนี้เขายังไม่จ่าย เพราะจ่ายไปแล้วเนี่ยเงินมันเข้ากระเป๋าแล้วจะไปเอาอะไรคืนนะ มันก็เอาคืนไม่ได้ใช่ไหม มันเข้ากระเป๋าไปแล้ว นะแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ให้สสเกรด A เกรด B เกรด C พวกนี้พ้นจากตำแหน่ง นะและตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีก็ เลิกเลยงานนี้ ต้องหยุดเล่นการเมืองแบบ อดีตสสพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานที่เชียงราย ฉะนั้นมีพรรคเดียวเท่านั้นที่เขาบอกว่าเขายกเรื่อง ก็คือพรรคเพื่อไทย แล้วเขาประกาศตัวออกมาว่ามีใครบ้างใครบ้างใครบ้างทั้งหมดประมาณ192 190กว่าคนอะเท่าไหร่ตัวเลขผมจำไม่ได้แต่190กว่า ผมดูรายชื่อแล้วก็เป็นคนใหม่ทั้งนั้นอาจจะมีนามสกุลเก่าๆของในครอบครัวเป็นบ้านใหญ่ ไม่มีสสที่เป็นในปัจจุบันนี้เลย แล้วสสเขตเนี่ย มันมีทั้งหมด400คน เปิดตัวไป190กว่ายังเหลืออีก200กว่า นี่เขายังไม่เปิดตัว เขาดูมาตรา144ของรัฐธรรมนูญก่อน นะแต่ถ้า ไม่มีปัญหาเขาก็ยกสสเก่าอย่างคุณสุทินคลังแสงคุณอะไรต่ออะไรที่เป็นสสเก่าเนี่ยมาใส่ แต่ถ้ามีปัญหาพวกนี้เลิกเลย เล่นการเมืองไม่ได้ต้องหาลูกหลานเข้ามาเล่น ต้องหาลูกหลานเข้ามาเล่น นี่คืออุปสรรคของพรรคการเมืองเวลานี้ ที่ผมออกมาพาดหัวว่า พายุมาตรา 44 พรรคน้ำเงินไม่กล้าจ่ายเงินให้งูเห่า นี่คือความจริงมาอยู่ตรงนี้ครับ ความจริงมาอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม และอีกหนึ่งความจริง ก็คือนี่ครับเบต้าวัน เบต้าวันคือหนึ่งความจริง ความจริงอะไรบ้างคือหนึ่งรับประทานไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย สองมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นะนี่เป็นไปตามผลงานการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด แห่งสหรัฐอเมริกาเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลก เขามีผลการวิจัยเป็นพันๆรายงานถึงขนาดนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ไทยอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันชัดเจน นะอย่างที่ตัวอย่าง นะผมเอามาให้ดูหลักฐานที่ผมเอาให้ดูนี่คือนี่ครับ เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ เห็นไหมล่ะครับ พูดอย่างไม่เกรงใจใครเลยก็มันเป็นความจริงอ่ะ หลักฐานของมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษผลการวิจัยเอามาแปลแล้วก็พิมพ์เป็นเล่มอย่างเงี้ยศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้ว ผมถึงบอกไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วมันมีหลักฐานยืนยันชัดเจน นะหน้าปกก็บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ นะข้างล่างก็บอกว่า อะไรนะ มะเร็ง ไขมันอุดตันในหลอดเลือด เบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ อันนี้เนี่ยครับ อันนี้ท่านเขียนว่าอย่างนี้เลยชัดเจนอย่างนี้เลย นะก็เอามาแนะนำให้ท่านได้ตัดสินใจกันนี่คืองานทางวิชาการแต่ถ้าจะโฆษณา ก็ต้องยึดการโฆษณาที่ เบต้าวันขออนุญาตไว้กับอย.ขออนุญาตอย.เรียบร้อยแล้วและขออนุญาตโฆษณา ลงในสื่อโซเชียลมีเดียในสื่อหนังสือพิมพ์ทีวีอะไรก็โฆษณาได้โดยมีคำโฆษณาว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินแค่นี้ก็รู้แล้วครับ นะส่วนรายละเอียดก็ไปดูในงานเชิงวิชาการ ซึ่งเปิดดูได้ใน Google ก็มีใน YouTube อะไรมีหมดอะนะว่าผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัย ทูเลนมหาลัยเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียและอีกหลายสิบมหาลัยที่เขามีรายงานเกี่ยวผลการวิจัยของแต่ละมหาลัย ล้วนแต่มีประโยชน์ ทุกมหาลัยยืนยันชัดเจนนะ และที่ดีที่สุดคือสารสกัดจากยีสต์ขนมปังเหมือนกับของเบต้าวัน ไม่มีวางขายท้องตลาดครับไม่ต้องไปซื้อที่อื่นและก็ดูรูปร่างลักษณะขวด นะ ไอ้คำว่าเบต้ากลูแคนมันเป็นชื่อสามัญท่านไปซื้อร้านขายยาซื้ออะไรมันมีเบต้ากลูแคนแต่ถามว่าเอาอะไรสกัดด้วยอะไร ในเมืองไทยเขาเอาสาเหล้าสาเบียร์มาสกัดไม่สะอาด นะใครรับประทานมาแล้วก็มาต่อว่าผมเอาผมไปเกี่ยวอะไรด้วยคุณไปซื้อเขาแล้วยี่ห้อของผมมันเบต้าวัน สารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นชื่อสามัญ มันเป็นชื่อสามัญยี่ห้ออะไร ถ้าเป็นเบต้าวันนี่สารสกัดจากยีสต์ขนมปังนะสั่งจากสหรัฐอเมริกาและก็ปลอดภัย นะอย่างเข้มข้นและอย่างดีสะอาดปลอดภัยครับนี่ยืนยันชัดเจนเพราะ11ปีและ12ปี นะขึ้น12ปีปีนี้นี่ฉลอง12ปีกัน นะสั่งซื้อได้ศูนย์สุขภาพเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ นะที่อยู่ข้างล่างตอนนี้มีโปรพิเศษเหมือนเดิมครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดแบ่งทีละครึ่งก็ได้ เอาเชิญตามถนัดแล้วรายละเอียดจะมีมากกว่านี้ ต่อจากที่ผมพูดเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนท้ายรายการนี่แหละครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ